ไม่ถ่ายเลยเอาแบบสูงๆดิ
จะมาดูเด็กๆนะฮะเด็กๆเอ้ยนี่ นี่ฮะ เลี้ยงลูกเสือแต่ทำไมได้ลูกนาก นี่ฮะ เลี้ยงลูกเสือแต่ทำไมได้ลูกนาก ลงกันเต็มตานะฮะนี่นี่ดูดู สนุกกันใหญ่ฮะสนุกกันใหญ่เฮ้ยโอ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 ้ย ไปไปมึงไปเล่นตรงนี้เลยนะเปียกเปียก ว้าวโอ้ยดูตา นี่นี่นี่ นี่สุดจัดสุดจัดประหลัดบอก เนี่ยมันโดนตามเป็นลูกนากเลยตัวตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา มา เฮ้ย อันนี้พี่ใหญ่อะตัวนี้โอ้โหพี่ใหญ่พี่ใหญ่ ตัวผู้มีสองตัวในกลุ่มนี้อ๋อนี่
ทำอะไรมึงวะ
นี่นี่ใส่กันใหญ่ฮะใส่กันใหญ่ใส่กันใหญ่ โอ้ไม่ธรรมดาไว้แต่ละตัว มันพรื้มันพรื้ เล่นไปเล่นไป เอาหน่อยหน่อยหน่อย นี่ ไม่รู้ลูกเสือหรือลูกนากจริงๆอะ มันชอบเล่นน้ำสุดแล้วพวกนี้ ดำ ดำใส่ดอกดึงดำโดยดึง ชักช่องไงดีเข้ม ชักช่องไงดีทำให้เธอบักทำลาทำมาเธอบ้องทำลา เสียงงอยได้ มาเล่นต่อเล่นต่อ
ไม่ต้องหัวกูเลยอ่ะข้างหลังอ่ะ
เนี่ยก็ชอบน้ำเป็นชีวิตจิตใจครับ <laughs> ดูดู สนุกกันใหญ่ฮะ นี่เป็นไงล่ะ ไม่มีเหนื่อยฮะไม่มีเหนื่อยฮะ เอ้ยนี่นี่เอาโดน โดนฮะ นี่โอ้โหโอ้โหสุดยอดสุดยอด กัดคอแล้วกัดคอแล้ว เฮ้ยอย่างกัดคอกัน พวกมึงเนี่ยนะ อืม โอ้ย ว้าว โอ้โหโดดสูงมากกระโดดสูงมาก โอ้กระโดดสูงมากกระโดดสูงมาก นี่ดูดูโอ้ยโอ้ยเอาใหญ่เอาใหญ่ พุ่งแล้วเนาะ มันกระโดดสุดยอดเลยกาฟิวนี่ โอ้โห โอ้ยนูกาฟิวอันนี้สเต็ม โดนโจมตีเฮียโดนโจมตีนี่มีความสุขครับ เด็กๆมีความสุขเด็กๆมีความสุข นี่ฮะ ตามสุภาษิตที่เคยได้ยินว่าหมาเห่าใบตองแห้งแต่นี่เสือไล่กัดใบตองแห้งอะ สุดยอด โอ้ยแย่แล้ว กระโดดออกนอกสระเลยมัน บ้าบอจริงเลยเสือนี่ มันโดดไม่ดูเรดาร์ดิยัดผม
ว่าเจ้าภาพเวลาถ่ายรูปลูกค้าว่าด่าแน่เลยไม่ใช่โดนอย่างนี้นะ
อืม โอ้โหนี่เรารับเลยรับรอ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 รับ ไม้สะต้มสะตาโอ้โห สุดยอด โอ้ยสุดยอดสุดยอด กับฟิว